พอดีกำลังจัดรถก็จะรีวิวรายการพวก เกี่ยวกับ ช่วยเหลือ เวลาเรื่องเวลาเดินทางนะ อันดับแรกก็มีพวกอย่างน้อยก็ต้องมี winch ติดตั้งอยู่ พอมี winch เสร็จแล้ว พอมี winch แล้วนะ ก็จะมี โอเคอ่ะเดินไปก็เจอแล้วก็ชี้เลยแล้วกัน มี จอบเล็กหนึ่งอัน มีจอบเล็กหนึ่งอันติดอยู่กับโครงของหลังคา ใช้ด้ามมันเป็นจริงมันเป็นด้ามไม้แล้วคราวนี้พอดีมีแป๊บที่เป็นสวมได้พอดีก็เลยมาสวม เผื่อเอาไว้ช่วยงัดอย่างอื่นได้ แล้วก็ มีเสียมแบบยาว อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามีประโยชน์เรื่องอะไร นะจริงๆเสียมแบบยาวไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่า อันนี้จำเป็นต้องใช้ แล้วก็เดินมาปุ๊บเจอ ถังน้ำมันดีเซล สำรอง ค้อนยาง เอาภายนอกก่อน แล้วก็ยางอะไหล่ นะ ยางอะไหล่อันหนึ่ง โอเคมีพลั่วหนึ่งอัน อันนี้น่าจะเรียกด้วยหรือเปล่า เครื่องดับเพลิง แล้วก็จอบอันนี้จอบใหญ่ อันนี้เป็นจอบไม้ไผ่ตัน ได้มา300กว่าบาท แถวคลองห้า แล้วก็ที่ต้องพกไปด้วยตลอดก็คือมี เลื่อยชัก ของ DeWalt เครื่องสูบลมของ DeWalt นะ ทำไมถึงต้อง DeWalt เหรอดูเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่ง แล้วก็มี เชือก นะเชือกพันต้นไม้เชือกลากก็ได้ลากก็ได้พันต้นไม้ก็ได้เพราะเส้นมันยาวอันนี้ซื้อมานานละซื้อมาเกือบ20ปีละ ไม่ได้ซื้อถึง20ปี10กว่าปี สีเขียวนั้น ประแจปอน แจ็คขวด แล้วก็แป๊บ เอาไว้ต่อด้าม เอาไว้ขันกากบาทจะได้เพิ่มแรงนะช่วยกากบาทขันเพิ่มแรง แล้วก็มีตะเข้ตัวหนึ่งมีตะเข้ตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร เอาที่มันแล้วก็มีสมอบกอันนี้พิเศษหน่อย อันนี้สมอบกขึ้นสนิมเลย สมอบกเอาไว้เวลา ติดลมแล้วก็ไม่มีหลักให้มัดวิน ก็จะมีแท่งสมอบกตัวนี้ อันนี้สั่งจากอเมริกาแพงเหมือนกันแต่ก็จำเป็นเวลาเดินทางคนเดียว แล้วก็มีอะไรอีก ไอ้ที่ เขาเรียกว่าแมทแทร็กอันนี้ไม่ดี ไม่ได้เรื่อง นะแมทแทร็ก มีอะไรอีก อ่ะก็พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ soft shackle 1 2 3อัน มีของแท้ของปลอม อันนี้ของจีนไม่รู้ดีเปล่า ใช้อาจจะขาดไกลก็เลยต้องซื้อของดีหน่อยก็ของ TJM มา แล้วก็มี ring นะ shackle ring ใช่ป่ะ เรียกว่า shackle ring ป่ะอันนี้ก็ของปลอม อันนี้ของจีนก็ไม่รู้ว่าจะดีเปล่า ก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา เหมือนกัน ก็มีสำรองไว้ไม่เป็นไร แล้วก็ สเกนไซส์ 4/3 3/4นะ เล็กกว่านี้ก็ไม่อยากใช้ละ ก็คือเขาก็แนะนำมาบอกควรใช้ไซส์นี้ แล้วก็มีพวกตัวสำรองพวกนี้ควรมีไว้ คลิปพวกนี้ก็ต้องมีไว้ เผื่อหาย มีไว้เยอะหน่อยก็ยิ่งดี นะมีค้อน แล้วก็มีไอ้เชือกพันต้นไม้ อันนี้เชือกพันต้นไม้ขี้เกียจแกะมาคล้ายๆเป็นแบนคล้ายๆนี้ อันนี้สำหรับต่อ winch ให้ยาวขึ้น ต่อไอ้เป็นเชือกพ่วงต่อ winch ยาวนะ แล้วก็มีอะไรอีกอะบริษัทรถ แล้วก็ ที่เครื่องมือกู้รถนะ จะมีโอเค อันนี้ด้วยน่าจะใช่ด้วยละหมอนรองล้อ เครื่องมือครบชุด เครื่องมือ เล็กๆน้อยๆครบชุดนะ แล้วก็อย่าลืม อันนี้ winch ไอตัวรีโมท winch ผมแยกเก็บ แยกไว้ เพราะว่ากลัวหาย อันนี้สำหรับต่อรีโมท อันนี้รีโมท winch เป็นแม่เหล็ก ติดที่ตัวถังได้ เป็นแม่เหล็ก รีโมท winch อันนี้เป็นตัว ปล่อยลมยาง ปล่อยลมยางเวลา ต้องขึ้น ทางที่มัน พอปล่อยลมยางเสร็จก็ต้องเติมลมยางด้วยอันนี้นะ ทำไมเราต้องใช้ยี่ห้อ DeWalt เหมือนกันหมด แต่ไม่มีแบตนะ อันนี้ไม่มีก้อนนี้ก็ไม่มีแบตไม่มีแบต แต่ว่าแบตมันใช้ร่วมกันซื้อก้อนใหญ่มาทีเดียว แบตจะเป็นอันนี้ แบตใช้ของพัดลม ก้อนใหญ่ 9 แอมป์อนะ ใช้ร่วมกันได้ โดยชาร์จ ที่ power box ตัวนี้ ต่อชาร์จโซลาร์เซลล์ แล้วก็พ่วงไฟไปด้านหลัง นี่พ่วงไฟไปด้านหลัง อันนี้ต่อโซลาร์เซลล์ชาร์จจากหลังคา ก็ไว้ในนี้ เพราะว่ากลัวโดนน้ำหรืออะไร แล้วก็มีพวก ขออ้อมไปฝั่งนู้นหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง กล่อง DeWalt Stack นะ ก็เอามาซ้อนกัน เพราะว่ามันมีอุปกรณ์เยอะมากเลยที่ต้องขน อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ พยาบาลทั้งหมดเลยทุกอย่าง ก็ไม่อยากบอกว่ามีอะไรบ้างเพราะมันเยอะ มีทุกอย่าง ทั้งยากินยาทา แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ อ๋อที่เป็นเกี่ยวกับพวกสายไฟชาร์จพวก power ชาร์จต่างๆสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆเก็บรวมไว้ในที่นี้เวลาจะหาก็หาง่ายจะแยกทำ label ไว้ อันนี้ก็อุปกรณ์จิปาถะมีตั้งแต่โอ้โหมีอันนี้ด้วย สำหรับบีบแปลว่าหักแล้วก็มีส่องไฟในเวลากลางคืน มีใบเลื่อยชัก หลายประเภทสำหรับเหล็กสำหรับไม้ น็อต นะน็อต สกรูเผื่อต้องใช้ แล้วก็อันนี้น้ำยา เทใส่ถังขี้ไม่ให้เหม็น แล้วก็จิปาถะไฟชงไฟแช็ก ที่พันมี นี่ด้วย มีที่มัด ไอ้นี่ด้วย สายยางเวลาไปต่อน้ำบางทีมันก็หลวมหลุดก็ต้องมี ผ้าพันสายไฟ นี่ดูเลย อันนี้ยังมีเลย ที่พันท่อยังมีเลย กาวเกลียวสารพัดนะ คือมันมีช่องให้ใส่มีนึกอะไรได้ก็โยนลงไปใส่ลงไปอะไรที่คิดว่าต้องใช้หรือจำเป็น คิดว่าต้องได้ใช้ แล้วก็ตรงนั้นก็มีอีกเราค่อยว่ากัน ไฟฉายสวมหัว นะ ไฟฉายสวมหัว อันละ70กว่าบาทโคตรสว่าง USB-C มีหลายแบบมี3แบบ 2-3 แบบซื้อมาไว้ แล้วก็มีแบบที่ใส่คอก็มีไฟฉายนี่ไฟฉาย แล้วก็ อ่ะ วอแดงติดรถ วอแดงเสร็จมีอะไรอีก มีวอแดงอีก2ตัว ตัวเล็กแต่นี่สำหรับติดรถ แล้วก็ กล่องนี้ยังไม่เปิดให้ดู มีตั้งแต่ แว่นเชื่อม cable tie สารพัดไซส์ลวด กาว เลื่อยมือนี่เลื่อยมือพับได้ แล้วก็บล็อกประแจบล็อกนู่นนี่ อะไรก็ไม่รู้นี่ก็ยัดไว้เพราะว่าคิดว่าอาจจะได้ใช้เศษๆ เนี่ยพวกประแจบล็อกพวก อันนี้ชอบมาก ก๊อกแก๊ก ซื้อมาเป็นชุดเลย นี่ลวดเชื่อมยังมีเลย ลวดเชื่อมไฟฟ้ายังมีเลยไม่รู้จะเอาไปทำไม ยังต่อพ่วงแบตเตอรี่แบบเพื่อทำเชื่อมไม่เป็นแล้วต้องไปหาสายอีก สายน่าจะมีอยู่แล้วก็ใช้สายพ่วงแบตแล้วสายพ่วงเลยนะ แล้วก็มี กาวอันนี้แจ๋วสุดละ ทีเล็กโคตรเหนียว ไว้แปะสารพัด โอเค จะได้ทำเป็น memo ไว้ด้วย ไว้จำเอง ก็เบื้องต้นก็มีแค่นี้เนาะ อะไรกัน โอเค แค่นี้แหละ